หุ่นยนต์จอมลุย Unitree บี ทู ดับเบิลยู ครับเขาอัปเดตระบบขับเคลื่อนข้ามสิ่งกีดขวางด้วยความคล่องตัวสูงได้แล้วครับ นับว่าเป็นหุ่นยนต์ในตระกูล Unitree ที่มีความก้าวหน้าที่สุดรุ่นหนึ่ง มีโครงสร้างลำตัวยาว หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด เซนติเมตร กว้าง ห้าสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็น้ำหนักตัว เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับ ขนาดเขาใกล้เคียงกับน้องหมาตัวใหญ่เลยครับ มีระบบขับเคลื่อนที่วิ่งผ่านภูมิประเทศแบบต่างๆได้ ลงน้ำในระดับน้ำที่ไม่สูงมากได้ ด้วยมาตรฐานกันน้ำและฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับ รองรับการวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ต่อรอบการชาร์จครับ แล้วก็บรรทุกสิ่งของไปด้วยได้น้ำหนักสูงสุด สี่สิบ กิโลกรัม ตัวเขามีระบบทรงตัวที่ยอดเยี่ยมปีนหน้าผาที่ชันกว่า สี่สิบห้า องศาได้ โดยอาศัยการทำงานร่วมกันระหว่างขาทั้งสี่กับล้อหมุนครับ เรียกได้ว่าคนที่มีขนาดร่างกายไม่ใหญ่ก็สามารถขึ้นขี่หุ่นยนต์ตัวนี้ได้ครับ เหมือนควบม้าเลยทีเดียวแซวนะครับ ส่วนระบบตรวจสอบสิ่งกีดขวางใช้เทคโนโลยีไลด้าครับ พร้อมกล้องบันทึกภาพความละเอียดสูง มีความสามารถพิเศษที่น่าทึ่งอย่างการกระโดดลงจากที่สูงเท่าตึกหนึ่งชั้น โดยใช้ขาสองข้างรับน้ำหนัก และก็การที่วิ่งในน้ำได้นั่นเองครับ โดยความสามารถของมันดีขนาดนี้ครับ มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามล้านสี่แสน บาทครับ